เขาบ่ได้เก็บนี่นะ
เก็บพริกเขียวเขียว
ทุ่งเอาทุ่งเต็มมันซื้อเนาะ
จ้า
ที่เที่ยวนี่
โอ้ขอบคุณหลายๆได้ลุงเลิงให้เจ้าได้เมียงามๆ
ถามเราที่เราอยากได้อยู่
<laughs> อวยพรเจ้าของสวนเบิ้น
งามผัดได้งอยอยู่เทียงได้
โสดเด้อค่ะขยันหมั่นเพียรอีกต่างหาก
เพื่อนพี่น้อย
ฮะ
เราอยากได้อยู่บ่
จักลาว <laughs> อยู่คนเดียวซะเถ่าป่านนี้แล้ว <laughs> แซวเดียวม้วนๆไปนี่แหละค่ะ ทางนี้กับพริกค่ะนี่มีแต่พริกทั้งหมดเลย
พอดีกินกับ
กำลังเก็บพริกค่ะตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
นางงามเพิ่นกำลังเก็บพริก <laughs> พริกเขียวๆกินกับก๋วยเตี๋ยวผู้ดีแซ่บเด้อค่ะนี่พริกแบบนี้ บัดนี้มาเก็บพริกเด้อค่ะ <laughs> ว้าวแต่โบแม่นส่วนเจ้าของเก็บเอาเก็บเอา
ยังบ่เผ็ดเลยว่ะเนาะ
โบผิดโบเพชรละแบบนี้
คุยอยู่เหรอ
ป่านนั้นอยากจ่อย
ว้าวขึ้นมาคำไหนเป็นแนวกิน
มีแต่แนวกินติแต่โบค้ามหารถแนวกิน
เม็ดมันน้อยเขาเก็บแล้ว
บ่เป็นหยังจะเอาไปจี้แล้วก็เห็ดแจ้วหนนะลุง
นี่เด้อไปตู้ก็อยู่นี่เด้อ
จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆลุงเลิง
ไอ้ตู้กำลังว่าเห็นบ่ออก
เป็นตามาเก็บมัดปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกน้ำเขา <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ
ด่าในใจนะ
หาโลด
พริก ขอบคุณนะคะเจ้าของสวนเพิ่นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ นางน้อยครูน้อยกับครูอ้อมนี่มาบริหารในสวนเพิ่นและป่านออกมาฮดมาปลูกน้ำเพิ่นได้มื้อนี้ ผักอีหลีค่ะพี่น้องนี่ งามอันนี้จะเอาเมื่อแกงอ้อมเมื่อแรงนี่ค่ะ หัวตะปอดแต่แปด โอ้เพิ่นเก็บแล้วอันหัวซุ่มใหญ่ค่ะเอาไปขายแล้ว โอ้
ป่านสวนเจ้าของ
เออปะปะ
ไปพอแล้ว
คืออยากอายแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ต้องรอ พอในได้สองหัว
เอา
เอาไปพักให้ดู
เอาอีกไหมซะ ผ่านเจ้าของสวนเลยเอาอีกไหม ผักเพิ่นไม่ได้ปลูก ไม่ได้รดสารเคมีเลยเด้อค่ะอันนี้ คักไอหลีนะ ปลูกคักขนาด เบิ่งดูนางน้อยสิมีปัญญาอยู่บ่เบิ่งเด้อ มันบ่มีมีด อ้อมมาฮักให้กันแน่นี่
สันหาวควาย ฮัก
<laughs> ฮักพักบ่ได้
เอ้ย ยาย คือมันหล่นเมื่อกี้นี่
ไม่หยังล้น
จักแหละคือตกปุกหนึ่ง
ผีบ้าบ่ นี่ฮักแค่นี้
ใช่ตัวไหนยาย
<laughs> กลางขนมฮัก
เอา
จ้ะ เอา
ผักสีที่บัวเอา
พ่อแหละขอบคุณหลายๆ
นั่นแหละบ่ได้มาปลูกเพราะว่า
บ่ได้ปลูกมาฮักเอาฮักเอา
เอาโลดเอา ไปกิน
อันนี้เรามาเบิ่งกะหล่ำดอกเด้อค่ะ อันนี้มันกำลังสิเป็นกะหล่ำห่อเหรอ
กะหล่ำห่ออันนี้
โอ้กะหล่ำที่เป็นหัวใช่ไหม
นี่กะหล่ำดอกตัวนี้
เออกะหล่ำอันนี้คือกะหล่ำที่เป็นหัวแม่นบอก
ได้
ป้า
แล้วก็เราไปเป็นหัวเรียกพักล่ำห่อ
สระบูฮูจัก <laughs>
โอ้ยโลก
อันนี้คือกะหล่ำดอกค่ะ เพื่อนเก็บไปขายแล้วส่วนหนึ่ง เพิ่นว่าดอกน้อยๆตัวปัดเป็ดนี่เอารถเพิ่นเนาะ
ใช่
นี่
เหรอ
เสมอแกงอ่อม ป่านนี้ยังบูฮูจักกะหล่ำหัวกะหล่ำดอก หัวสะกอกกะเด้อ สวนผักค่ะเฮามาพามาชมเป็นยาวๆ
นี่บอกพี่น้อย ใช่ไหมนี่ มันจะปดแปด เอาไหมเนี่ย
เอา
ไม่มีมีด
โชว์หน่อย ลุงเลิงเราก็เอามือฮักเอาเด้จริงๆ
ฟ้าขึ้นโซรับโซเด้อ
โชว์มาหน่อย
เอานี่ สมาธิของยาย
เบิ่งดูค่ะนี่ โอ้ยข้าวโพดค่ะมักสลี งามขนาดพี่น้องป้อมนี่ผักหอมปลอมนะ งามอีหลีทางนี้กะ อันนี้ดอกอย่างเหรอ ผักซีบ่นี่ อันนี้พอสีเก็บเม็ดไว้ว่านปีหน้าแม่นบ่ ผักตังโอ มึงดูพี่น้องหลายหลายอันนี้กะ กะหล่ำดอกแม่นบ่ งามอีหลีเลย
นี่ก็กำลังห่อ
กะหล่ำห่อเออนั่นแหละหัวตะปุดตะปิดนั่นแหละเพิ่นเอา
ตามหัวพอ
อีกก็ได้ลุงเลิงหนูเสมอแกง เจ้าของสวนก็ใจดีขนาดค่ะ
ผัวควายไปปลูกไว้ตอนไหนแล้ว
<laughs> ถามค่ะขนาดสวยมาก สวยงามใส่ถุงก็พร้อมมีอีกอยู่บ่ ถ้ามันหัวบนใหญ่ไง สะอ่อนดิ
จ้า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 
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยพักเพิ่น โอ้ย สุดลูกหูลูกตา พอแหละก็ยังว่าเอาเมื่อพ่อกินนี่นะ เบิ่งดูนี่
เอาเลยแต่ห้อมด้วยกัน
หอมเอาแล้วค่ะเอา3-4ต้นเอาพ่อได้กินนี่พอ นี่
เข้ามาเลยเนาะ
จ้า เบิ่งเด้อนี่
เออมากแปลงเนาะ
งามแต่แท้ค่ะพี่น้อง
โอ้
เบิ่งดูนี่ ผักหอมของเราวันนี้ ความงามของสวนผัก วันนี้ มาเด็ดผักหอมน้ำเดียวเด้อค่ะมื้อนี้ โอ้ย ก้มลงก็โอยเลยนะ สวนผักสวยงามค่ะ ผัดก็อร่อย ใส่แกงอ่อมก็อร่อยค่ะนี่ เบิ่งดูค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ อากาศอยากเด็ดๆแน่ เบิ่งดูค่ะ ผักอันนี้ก็สวยมาก สวัสดีค่ะวันนี้เรามา ชมสวนผักกันเด้อค่ะเด้อหลังเลิกเรียน อันนี้ เพื่อนกำลังเก็บ ดอกหอมค่ะดอกผักบัวบ้านนางน้อยเอิ้น
โอ้ยฟ้าเหรอขึ้นแล้ว
<laughs> ท่ามกลางอากาศนะเย็นอยู่ค่ะแต่แดดแห้งแห้งมือนี่สวนผักอันนี้เพิ่นปลูกผักสู้อย่างเลยค่ะมะเขือเทศก็มีนะนะ ข้าวโพดเนาะเพิ่นปลูกผสมกันผักชี พริกมะเขือ เดี๋ยวเราย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ
อันนี้หลัก
มามีก็ไปตายพักล่ำเลยเขาเก็บดอกบัว
วันนี้เราจะมาชมสวนผักกันนะคะ สวนผักหนุ่มหล่อ <laughs> หนุ่มโสดนะคะ <laughs> มาชมถึงที่เลย เลิกเรียนออกมาชมเลยโอ้ยงามอีหลีค่ะ มีทุกพักเลย อากาศเย็นบริสุทธิ์มาก แต่ว่าท่ามกลางแสงแดด เบิ่งคุณครูอ้อมบ่ธรรมดาเด้อค่ะ
ของฟรี
ของฟรีหาใส่บ่ได้